โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เอ้ย อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้โหเต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย
มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะคะพี่พีเคที่เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยมากนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ตสัญชาติไทยนะคะที่ไปเติบโตอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่บาเรนนะคะแล้วก็ที่ดูไบนั่นเองนะคะที่มีชื่อว่า Thaiwara ค่ะและปัจจุบันนะคะเธอคนนี้เนี่ยเป็น CEO นะคะนำธุรกิจแล้วก็สินค้าไทยที่แบบว่าเรียกว่าใครที่แบบว่าทำ SME ต่างๆเนี่ยนะคะเข้าไปขายให้ต่างประเทศได้เลยและที่สำคัญค่ะเขายังยืนหนึ่งในตลาดตะวันออกกลางด้วยนะคะขอต้อนรับคุณอาย วราไพรินทร์ค่ะ
คุณอายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอายโอ้โหสวยมาก
โอ้โห เปิดแมสออกมาผมอายเหมือนชื่อเลยอะ เล่าให้ฟังถึง Thaiwara หน่อย
ค่ะ
มันไปเติบโตที่เมืองนอกได้ยังไงอะ
คือต้องเท้าความก่อนว่าเดิมทีนะคะไอทำตลาดนัดดาราอยู่ที่ประเทศไทยก็คือจัดบูธตามห้างสรรพสินค้าในเครือเซ็นทรัลเอยมาบุญครองเอยสยามหรือเซ็นทรัลเวิลด์นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยไอจะได้เห็นอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างนะคะจากการที่มีนักท่องเที่ยวนะคะได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากนะคะแล้วไอก็รู้สึกว่าไอจะทำยังไงให้
อืม ครับ
SME เหล่านั้นได้มี ความมั่นคงยิ่งขึ้นจากการที่ได้มีสินค้าเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศของเขา
อืม
ก็คือต่างประเทศเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมั่นคงบางครั้งมันก็มีช่วงที่เราเจอกับกระแสชาวต่างชาติไม่มาเอ่ยนะคะหรือว่า ช่วงนี้ขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยจนมีช่วงหนึ่งที่เราหลุดจากนักท่องเที่ยวจีนไปเยอะมากนะคะไอก็เลยมาเจอกับชาวอาหรับนะคะช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นช่วงที่คนอาหรับเข้ามาแทนที่รายได้ที่หายไปในประเทศไทยนะคะมันเลยทำให้ไอเกิดคำถาม2คำถามคือ
อืม อืม ครับ
1 จะทำยังไงให้ SME เหล่านั้นได้หาทางรอดโดยการที่เราไม่จำเป็นต้องรอนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศอีกต่อไปแล้วนะคะกับอันที่2คือตลาดใหม่หรือตลาดตะวันออกกลางเนี่ยหรือคนตะวันออกกลางเนี่ยชอบสินค้าไทยชอบประเทศไทยอ่ะ
อืม
จริงๆหรือเปล่านะคะนั่นเป็นการ นั่นเป็นสิ่งที่ไออยากจะหาคำตอบเป็นอันดับแรก
และสิ่งที่เราค้นพบคือ
สิ่งที่ค้นพบคือนะคะชาวตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีแต่ทะเลทรายค่ะพี่พีเค
อืม
ก็คือเขาจะไม่ได้แบบมีต้นไม้แบบเราหรือว่ามีผลไม้หรืออะไรแบบนี้ไม่มีกำลังผลิตเอาง่ายๆ
อืม อืม
แต่เป็นประเทศที่มีกำลังซื้อมากนะคะแล้วก็มีสวัสดิการที่ดี
อืม
เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันนะคะจึงทำให้ไอเห็นว่าเอ้ยเชื่อแล้วว่าเขาอะ ร่ำรวยจริงแต่ที่เขาต้องบินมาที่ประเทศไทยเพราะเขาอะไม่มีสินค้าอยู่ที่นั่น
ต้องมาซื้อของเรา
เขาก็ต้องมาช็อปที่ไทยไป
ใช่ ใช่ค่ะเขาต้องมาช็อปที่ไทยแล้วสิ่งที่ไอเห็นก็คือเวลาที่เขามาช็อปเขาช็อปเยอะด้วย
ค่ะ
อืม
ไอก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขามีกำลังซื้อนะแล้วเขาก็มารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ก็เราก็ทราบว่าราคาสูงใช่ไหมคะแต่เขาก็มีกำลัง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรื่องจริง
ซึ่งไอก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นไอจะต้อง เข้าถึงตลาดแห่งนี้ให้ได้เพื่ออนาคตของสินค้าไทยในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ
อ๋ออายก็
คุณอายก็เลยไปเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตที่นู่นซะเลย
ที่ดูไบเหรอ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไอไปเริ่มต้นที่ประเทศบาเรนก่อนแล้วก็
เออ
UAE ดูไบก็คือจะเป็น phase ที่ 2 ก็คือเร็วๆนี้ก็คือต้นปีนี้เลยค่ะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีออกบูธอยู่แล้วที่งาน
อ๋อ
Global Village ซึ่งเป็นงานแลนด์มาร์คของดูไบณปัจจุบัน
อ๋อเหรอแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวก่อน Thaiwara นี่มีกี่สาขาที่นู่นนะ
โอเค ตอนนี้ Thaiwara นะคะ สาขาแรกอยู่ที่ประเทศบาเรน
อยู่บาเรน
แล้วก็สาขาที่2เนี่ยจะเปิดอยู่ที่ ดูไบ เพราะว่าคนไทย
อืม
request มา แล้วยังมีอีกหลาย ๆ สาขาที่จะเกิดขึ้น
พอเราเข้าไปใน Thaiwara เนี่ยก็จะมีแต่สินค้าไทย
จะมีแต่สินค้าไทย แล้วก็จะมีทั้ง skincare cosmetic อาหาร อาหารเสริม
อืม
แล้วก็มีของสดส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือขายครบเลย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันจบ แล้วช่วงที่ไอไปเปิดอ่ะเป็นช่วงโควิดของที่นู่นและที่นี่ แต่ว่าที่นู่นจะไม่ได้หนักมากซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยโชคดีจังเลย
อืม
เพราะว่าเขาไม่รู้จะไปประเทศไทยยังไงเขารักประเทศไทยมาก
ก็ขายดิบขายดีเลยใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะแล้วไปมายังไงถึงได้ไปลงที่หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่เลยนะของ
ค่ะ
หน้าหลักก็คือ Gulf Daily News
โอเคค่ะ
ไปลงนั่นได้ไงอ่ะ
คือต้องบอกเลยว่าอันนี้ต้องขอขอบคุณทางกราฟด้วยนะคะ ที่เห็นในศักยภาพของเรา แล้วก็สินค้าของเราและความตั้งใจของเรา
อืม
เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าที่ผู้ใหญ่จริง ๆ หรือว่าพวกระดับผู้บริหารจริงๆ ถึงได้ลงจริง ๆนะคะ
อืม
ซึ่ง เขาเห็นคุณค่าและความตั้งใจของประเทศไทยที่อยากจะขับเคลื่อนสิ่งดีๆไปให้เขา เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ส่งของไปให้เขาเนี่ยเขาเป็นเมืองที่เป็น หมู่เกาะ ถ้า เราไม่ส่งของไปให้เขาเนี่ยช่วงโควิดเขาอดตายนะคะถึงขั้นอดตาย
อืมก็จริง
ค่ะ
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยเขา appreciate กับสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
แล้วไปเปิดตรงนั้น แล้วก็อำนวยความสะดวกสบาย
เข้าใจเราได้ลงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วย
ค่ะ
คือตอนนี้ Thaiwara สำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าไอบอกว่าไอจะขยายไปทำ medical tourism เหรอ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
คือต้องบอกเลยว่าตอนที่ไอเปิดร้านอยู่เนี่ยก็จะมีลูกค้าหลายคนเขาก็จะแบบ คือการรักษาพยาบาลที่บ้านเขาอาจจะไม่ได้เหมือนประเทศเราเพราะเขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้เป็น คนไม่ใช่เป็นคนที่ต้องไป treat หรือไปใส่ใจคนอื่น
อืม
ค่ะ
แต่เขาต้องการการ treat หรือดูแล ซึ่งประเทศไทยหรือหมอไทยเนี่ยทำได้ดีมากนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขามีสวัสดิการที่เยอะด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เขามาถามเราเยอะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยแสดงว่าสิ่งที่เราเก็บข้อมูลมามันตรงแล้ว
อืม
กับการที่เราจะหารายได้เข้าประเทศของเราอีกก็คือพานักท่องเที่ยวกลับมาประเทศไทย
อืม
ค่ะ
ทั้งmedical tourism ทั้งการท่องเที่ยวอีกหลาย ๆ เรื่องนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วก็อยากได้partner เพิ่มด้วยเพราะไอคงจะทำไม่ไหว ก็คืออยากจะให้พวกโรงพยาบาลหรือคลินิกเองหรือสปานะคะมาเป็น partner ร่วมกันก็คือสามารถส่งโปรไฟล์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทาง Line @วลา Official ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย Thaiwara เนี่ยมีสาขาที่บาห์เรนใช่ไหมคะแล้วก็กำลังจะขยายไปที่ดูไบ
ค่ะ ดูไบค่ะ
แล้วยังมีประเทศไหนๆที่วางแผนหรือว่ากำลังจะขยายไปอีกบ้างคะ
คือณตอนนี้นะคะ ต้นปีนี้ก็คือวางแผนจะไปที่ซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
เพราะว่า เขาได้เปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าไปทำธุรกิจ
อืม
แล้วเขาก็เชื่อมั่นว่า Thaiwara เนี่ยมีสินค้าที่มีคุณภาพและคือไม่หลอกเขาไม่ใส่สีใส่สารใส่อะไรปลอมแปลงนะคะเขาค่อนข้างเชื่อมั่นเพราะว่าคนที่เนี่ยเปิดใจรักใครรักยาก
อืม
แต่เมื่อเปิดใจรักแล้วข้อดีคือ รักเลย
รักยาวใช่ไหม
ใช่ก็คือสินค้าติดแล้วติดเลย
คือจะบอกวันนี้จริงๆแล้วคุณอายเนี่ยมีเรื่องคุยอยู่นี้กว่าจะสำเร็จได้ขนาดเยอะแยะมากมายแต่วันนี้คุณอายมาพร้อมกับโครงการดีๆที่บอกว่าพา SME ไทยบุกตลาดตะวันออกกลางคืออะไรอะงานเนี้ย
คือไออะจัดประกวดขึ้นค่ะพี่พีเคในปีหน้า ก็คือเริ่มต้นรับสมัครตั้งแต่ช่วงนี้แล้วก็คือทยอยกันส่งโปรไฟล์เข้ามาได้ เพราะว่าไออยากเอามาตรฐานหรือว่ารางวัลนี้นะคะ
อืม
ไปบอกกับชาวอาหรับว่าเอ้ยสินค้าของคนไทย สินค้าโอท็อปสินค้า ของประเทศฉันเนี่ย
อืม
คือได้รับมาตรฐานแล้วนะ แล้วก็อยากจะโชว์ด้วยความโปร่งใสว่าสินค้าของเราเนี่ยมีมาตรฐานจริงดีจริง
อืมอืม
แล้วก็เรามีในสิ่งที่เขาขาดเยอะมาก เขาต้องการทุกอย่างที่ประเทศไทยมี
อืม
นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยคนที่ร่วมสมัครกันเข้ามาเนี่ยมีรางวัลด้วยนะคะ ก็คือรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท
อืม
หุยต้องส่งแล้วมีแบบ <laughs> การกำหนดไหมคะว่าต้องเป็นสินค้า SME ประเภทไหนอย่างของบูมเนี้ยบูมมีสินค้าบูมอยากส่งไปก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
โอเค ได้ค่ะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ แล้วก็เราจะมีรายละเอียดนะคะ อยู่ในเว็บไซต์
ค่ะ
www.thaiwarathailand.com นะคะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดหาไม่เจอยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง LINE @Thaiwara ก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ ในการรับสมัครเลยนะคะ สามารถส่งคลิปเข้ามาให้เราดูสินค้าก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากจะดูสินค้าที่สามารถ
อืม
matching กับ partner ก็คือเรามีห้างที่นู่นเป็น partner ด้วยนะคะ ก็คือคาฟู
ค่ะ
เราไม่ได้ผลักดันแค่ในส่วนของ
ค่ะ
สินค้าที่จะมาเข้าช็อปอย่างเดียวนะ เรายังมี
ค่ะ
partner เพราะว่าไอมีความตั้งใจที่จะ นำสินค้าเนี่ยไปกระจายในห้างต่างๆและซู
อืม
ค่ะ
เปอร์มาร์เก็ตต่างๆ อยู่แล้ว เพราะว่าไอคนเดียวก็คงจะไม่ไหว
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรามี partner ที่ท้องถิ่นที่เขาให้การสนับสนุนและยอมรับอยู่แล้วนะคะ
ดีมาก
แล้วก็รวมถึง
ค่ะ
เว็บไซต์ออนไลน์ของเราเนี่ยเราก็ให้ผู้ประกอบการเข้ามาขายของได้ในเว็บไซต์ออนไลน์
อืม
และที่สำคัญผู้ประกอบการที่เขามา สินค้ามาขายในร้านเราเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่โอกาสที่จะขายปลีกเท่านั้นนะคะเขายังมีโอกาสขายส่งอีก
เห็นไหม
เพราะว่าสิ่งที่ไอจะขยายไปอ่ะมันไม่ใช่แค่นี้ เพราะว่าประเทศหลักๆ นอกจากซาอุยังมีกาตาร์ที่กาตาร์เนี่ยหลายๆ
อืมอืม
คนไม่ทราบนะคะพี่พีเคว่าเขาเป็นประเทศที่รวยอันดับต้นๆของโลก ซึ่งจริงๆ แล้วในอาหรับเขารวยที่สุด กาตาร์คนไทยไม่ค่อยรู้จัก
อ่าใช่
ซึ่งปีหน้าจะมี
อืม
FIFA World Cup 2022 นะคะ
จู
อืม
ก็คือจัดฟุตบอลโลกด้วย ไอเลยคิดว่าต้นปีนี้ไอก็คือจะลุยเลย
ค่ะ
ก็คือไปทั้งซาอุแล้วก็กาตาร์นี่ไอกำลังจะเตรียมบิน
เก่งมากสวยด้วยและเก่งมากเอางี้ข้อมูลเพิ่มเติมและมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะเข้าไปดูใน
โอ้ใช่
thaiwarathailand.com ใช่ไหมหรือว่า
ค่ะ
Facebook Fanpage ที่ Thaiwara คุณนายขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะบูมจะไปเป็นหนึ่งใน
ดีมากบูม
ลูกค้าของเขาแน่นอนนะคะเอาล่ะ
ชมรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืม Subscribe
กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ